ดำแซมลงไปเลยตัวนั้นมันบ่นั่น
ตัวใดเพื่อได้กินเหงื่อหลายใหญ่กว่าหมู่ได้นี่เนาะอันนี้นะ
เครื่องหน้าเครื่องนั่นน่ะเครื่องกำ
กล้ามันอันนั้น
กล้ามันเน่าเก่ง
อยู่ใส่เฮ้ย
น้ำมันจานโอน
200ตัวเพื่อนๆปลาดุกนา โอ้ปลาดุกบิ๊กอุย เอามาได้จากมือแล้วนี่
โอ้โหโอ้โหมันก็คักแต่บาทนี่ เอาให้เล่าเลยตัวของตัวหน่วย
ของไผสตุน
ของยายไพ
โอ้โหโอ้โหมันก็คักแต่บาทนี่ เอาให้เล่าเลยตัวของตัวหน่วย
ของไผสตุน
ของยายไพ
อันนี้มันยังน้อย
กินหลายหลายเฮ้ยปลาดุกนี่เลี้ยงปลาดุกนี่เปลือง
เหลืองเอาลงไปขู่กับเบิดเป็นขู่
แม่น
เบิ่งพุ่งเพิ่นบาดห้า
กินจะนอนเฝ้าเด้อเพื่อนๆทีละมักเลี้ยงกบเลี้ยงปลาดุก
อันนี้มันยังน้อย
กินหลายหลายเฮ้ยปลาดุกนี่เลี้ยงปลาดุกนี่เปลือง
เหลืองเอาลงไปขู่กับเบิดเป็นขู่
แม่น
เบิ่งพุ่งเพิ่นบาดห้า
กินจะนอนเฝ้าเด้อเพื่อนๆตัวที่เติมให้เพิ่น บ่
เนี่ยแล้ว บ่แม่นมันเหลืองแล้วมันเน่าเลยค่ะ
เอาคือวานหน่อยแท้พ่อเลยติ
อุ้ยอย่าไปวานหลายหลายกันมันก็พอแห้ง อันนี้มันยังน้อย
กินหลายหลายเฮ้ยปลาดุกนี่เลี้ยงปลาดุกนี่เปลือง
เหลืองเอาลงไปขู่กับเบิดเป็นขู่
แม่น
เบิ่งพุ่งเพิ่นบาดห้า
กินจะนอนเฝ้าเด้อเพื่อนๆอยู่ใส่เฮ้ย
น้ำมันจานโอน ไปนอนทารถที่นี่แล้วเด้อ
เลี้ยงปลาดุกเด้อเพื่อนๆปลาดุกบิ๊กอุย เมื่อเขาได้วานนี่
หลายๆมันสิอิ่ม
นอนเฝ้า
โอ้ยตอนนี้มันก็เตรียมเอเล่อยู่จักหน่อยมันถือกน้ำมันก็ฟูองค์นึงขึ้นแล้วหั่น
ของเฮา มันกินเบิดก็ เศรษฐกิจพอเพียง เลี้ยงปลา ตัวที่เติมให้เพิ่น บ่
เนี่ยแล้ว
บ่แม่นของยายไลดอกว่า
ดำไว้พุดอันดำกับผู้ดำกับบ่เบิ่ง
น้องสาวเพิ่นเอาปลามาปล่อยเนาะ
ตาย
เศรษฐกิจพอเพียงเด้อเพื่อน
นี่ได้ทบเอาขึ้นไม่แล้ว
อัน
โอ้โหโอ้โหมันก็คักแต่บาทนี่ เอาให้เล่าเลยตัวของตัวหน่วย
ของไผสตุน
ๆของยายไพ ก้อนของเฮาน่ะบ่ได้แช่น้ำเด้ของเฮาน่ะเบิด อุ้ย
มันใหญ่ไว้เนาะ โอ้แม่งมีบาด
ขุดบ่อเพื่อนๆขุดบ่อกลางทุ่งนาเด้อนี่
โอ้แม่งมีบาด
ขุดบ่อเพื่อนๆขุดบ่อกลางทุ่งนาเด้อนี่
พอแล้วเบิดหมด
บ่ เพิ่นบ่เล่นบ่ ตัวที่เติมให้เพิ่น บ่ เศรษฐกิจพอเพียง เลี้ยงปลา ขุดบ่อเพื่อนๆขุดบ่อกลางทุ่งนาเด้อนี่
300
เลี้ยงไว้กินเด้อเพื่อนๆบ่ได้เลี้ยงไว้ขายเด้อนี่ เลี้ยงไว้กินในครัวเรือนนี่ล่ะ
ซ่อนมัน
ซื้อมาเลี้ยงไว้
เอ้ยลูกอันซ่อนเสียงไปนอนทารถที่นี่แล้วเด้อ
เลี้ยงปลาดุกเด้อเพื่อนๆปลาดุกบิ๊กอุย เอามาจากมือแล้ว
ขีดหนึ่ง
มันเป็นตะเพงได้แหล้วเนาะมันกินเนี่ยนะโอ้ยอันนี้หันบ้านบ่ไหวเลยเฮ้ย
มันหลายหลาย
สวบกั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 บ
มันเยอะจังไหนก็มาอีกอ่ะ ว่าสินอนนอนบ่ได้ดอกแม่
ตัวที่เติมให้เพิ่น บ่
เนี่ยละ300
เลี้ยงไว้กินเด้อเพื่อนๆบ่ได้เลี้ยงไว้ขายเด้อนี่ เลี้ยงไว้กินในครัวเรือนนี่ล่ะ
ซ่อนมัน
ซื้อมาเลี้ยงไว้
เอ้ยลูกอันซ่อนเสียงทิศหน้านี่บ่ซ้ำนี่
อาทิตย์หน้าไงกูนี่แล้วเนี่ยโอ้ยเพิ่นกำลังกินเนี่ยเด้อเพื่อน
มันใหญ่แล้วเดี๋ยวได้อยู่สาบ่คือไผยังเขาว่า
แม่น
ๆมันอิสระเด้มันบ่ได้ถือกักขังเนาะ
เออ
อันนี้มันยังน้อย
กินหลายๆเฮ้ยปลาดุกนี่เลี้ยงปลาดุกนี่เปลือง
เปลืองเอาลงไปโขกกับเบิดเป็นโขก
แม่น
เบิ่งพุ่งเพิ่นบาดห้า
กินจะนอนเฝ้าเด้อเพื่อนๆมาเลี้ยงปลาดุกไว้ถ้ากินเนาะก็เนาะบ่ได้ซื้อได้ขายดอกนี่ เลี้ยงไว้กินในครัวเรือนเนาะแต่ยายไรบ่กินปลาดุกดอกเด้อ แต่ยายไรมักเลี้ยงกบเลี้ยงปลาดุก อยู่ไสเฮ้ย
น้ำมันจานโอน
เอามาจากมือแล้ว
ขีดหนึ่ง
มันเป็นตะเพงได้แหล้วเนาะมันกินเนี่ยนะโอ้ยอันนี้หันบ้านบ่ไหวเลยเฮ้ย
มันหลายหลาย
สวบกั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 บ
มันเยอะจังไหนก็มาอีกอาทิตย์นอนทารถที่นี่แล้วเด้อ
เลี้ยงปลาดุกเด้อเพื่อนๆปลาดุกบิ๊กอุย เอามาจากมือแล้ว
ขีดหนึ่ง
มันเป็นตะเพงได้แหล้วเนาะมันกินเนี่ยนะโอ้ยอันนี้หันบ้านบ่ไหวเลยเฮ้ย
มันหลายหลาย
สวบกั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 บ
มันเยอะจังไหนก็มาอีกอาทิตย์ บ่แม่นมันเหลืองแล้วมันเน่าเลยฮะ
เอาคือว่านหน่อยแท้พ่อเลยติ
อุ้ยอย่าไปวานหลายหลายกันมันก็บ่แห้ง
บ่แม่นของยายไลดอกว่า
ดำไว้พุดอันดำกับผู้ดำกับบ่เบิ่ง
น้องสาวเพิ่นเอาปลามาปล่อยเนาะ
ตาย
เศรษฐกิจพอเพียงเด้อเพื่อน
นี่ได้เอาขึ้นไม่แล้ว
อัน โอ้แม่งมีบาด
ขุดบ่อเพื่อนๆขุดบ่อกลางทุ่งนาเด้อนี่ ก้อนของเฮาน่ะบ่ได้แช่น้ำเด้ของเฮาน่ะเบิด อู้ย
มันใหญ่ไว้เนาะซ้ำปูมือแล้ว
ตัวใดมันกินหลายเนาะเฮ้ยเนาะ
ตัวใดขี้พะโล้นั่นตัวนั้นใหญ่ เอาอยู่เฮาก็ยังบ่ทันแล้วเวียก
เศรษฐกิจพอเพียงเด้อเพื่อนๆ200ตัวเพื่อนๆปลาดุกนา โอ้ปลาดุกบิ๊กอุย เอามาได้จักมื้อแล้วนี่ เศรษฐกิจพอเพียง เลี้ยงปลา ก้อนของเฮาน่ะบ่ได้แช่น้ำเด้ของเฮาน่ะเบิด อู้ย
มันใหญ่ไว้เนาะดำแซมลงไปเลยตัวนั้นมันบ่นั่น
ตัวใดเพิ่นได้กินเหงื่อหลายใหญ่กว่าหมู่ได้นี่เนาะอันนี้นะ
เครื่องหน้าเครื่องนั่นน่ะเครื่องกำ
กล้ามันอันนั้น
กล้ามันเน่า
เศรษฐกิจพอเพียง เลี้ยงปลา
ว่าสินอนนอนบ่ได้ดอกแม่
ตัวที่เติมให้เพิ่น บ่
เนี่ยเรา
200ตัวเพื่อนๆปลาดุกนา โอ้ปลาดุกบิ๊กอุย เอามาได้จักมื้อแล้วนี่ แต่ว่าหาง่ายไวแค่นั้นแหละมันเด้ฮะ เอาเป็นตาเพลงได้แหละเนาะอันนี้
อีกผู้ได้ตัวใหญ่ก็ พอแล้วเบิด
บ่ เพิ่นบ่เล่นบ่
ว่าสินอนนอนบ่ได้ดอกแม่ บ่แม่นมันเหลืองแล้วมันเน่าเลยค่ะ
เอาคือว่านหน่อยแท้พ่อเลยติ
อุ้ยอย่าไปหว่านหลายหลายกันมันก็พอแห้ง
ขุดบ่อเพื่อนๆขุดบ่อกลางทุ่งนาเด้อนี่200ตัวเพื่อนๆปลาดุกนา โอ้ปลาดุกบิ๊กอุย เอามาได้จักมื้อแล้วนี่
อาทิตย์หน้านี่บ่ซ้ำนี่
อาทิตย์หน้าไงกูนี่แล้วเนี่ยโอ้ยเพิ่นกำลังกินเนี่ยเด้อเพื่อน
มันใหญ่แล้วเดี๋ยวได้อยู่สาบ่คือไผยังเขาว่า
แม่น
ๆมันอิสระเด้มันบ่ได้ถือกักขังเนาะ
เออ
มาเลี้ยงปลาดุกไว้ถ้ากินเนาะเนาะบ่ได้ซื้อได้ขายดอกนี่ เลี้ยงไว้กินในครัวเรือนเนาะแต่ยายไรบ่กินปลาดุกดอกเด้อ
อันนี้มันยังน้อย
กินหลายๆเฮ้ยปลาดุกนี่เลี้ยงปลาดุกนี่เปลือง
เหลืองเอาลงไปคู่กับเบิดเป็นคู่
แม่น
เบิ่งพุ่งเพิ่นบาดห้า
กินจะนอนเฝ้าเด้อเพื่อนๆเลี้ยงปลาดุกเด้อเพื่อนๆปลาดุกบิ๊กอุย
จะนอนทารถที่นี่แล้วเด้อ เก่ง
อยู่ไสเฮ้ย
น้ำมันจานโอน
แต่ว่าหาง่ายไวแค่นั้นแหละมันเด้ฮะ เอาเป็นตาเพลงได้แหละเนาะอันนี้
อีกผู้ได้ตัวใหญ่ก็ พอแล้วเบิดหมด
บ่ เพิ่นบ่เล่นบ่
โอ้โหโอ้โหมันก็คักแต่บาทนี่ เอาให้เล่าเลยตัวของตัวหน่วย
ของไผสตัวนี้
ของยายไผ มาเลี้ยงปลาดุกไว้ถ้ากินเนาะก็เนาะบ่ได้ซื้อได้ขายดอกนี่ เลี้ยงไว้กินในครัวเรือนเนาะแต่ยายไลบ่กินปลาดุกดอกเด้อ ว่าก็เฮาได้ว่านนี่
ว่านหลายๆมันสิอิ่ม
นอนเฝ้า
บัดสิขึ้นเมื่อก็ว่าน
โอ้ยแต่นี่มันก็เตรียมเอเล่อยู่จักหน่อยมันถือกน้ำมันก็ฟูองค์นึงขึ้นแล้วหั่น
ของเฮา มันกินเบิดก่อน
บ่แม่นมันเหลืองแล้วมันเน่าเลยค่ะ
เอาคือว่านน้อยแท้พ่อเลยติ
อุ้ยอย่าไปว่านหลายๆกัน